สรรพคุณ สมุนไพรไทยพื้นบ้าน ช่วยรักษาอาการต้านโรคร้าย โรคน่าเบื่อเรื้อรัง แนบฝังกาย ก็จะหายไร้พิษไม่ติดเชื้อ ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟังเพจวัดคีรีวงศ์ หรือว่าศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน วัดคีรีวงศ์50 หมู่ 9 ตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวน พบกันในเกร็ดยาภูมิปัญญา หมอพื้นบ้าน ตอนที่ 11 วันพฤหัสที่ 14 พฤษภาคม 2563 เป็นวันธรรมสวนะ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งก็คือวันอัฐมีบูชา คือเป็นวันที่ถวายพระเพลิง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปลี่ยนสถานที่หน่อยวันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายโดยภาพรวมแล้วก็เห็นว่าเป็นอาคารโรงพยาบาลที่วัด ซึ่งจะสร้างเป็น โรงภูมิปัญญาการอนุรักษ์ภูมิปัญญาการรักษาแบบโบราณไว้ทั้งหมดเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้ก็อยู่ภายในบริเวณวัดนี่แหละโยมนะ กับทุ่ม 27 นาทีอาจจะมาไวสักนิดหนึ่งโยมเพราะว่า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ ให้ เสียสละเวลา อันมีค่าที่อยู่ทางบ้านได้มาติดชมรับฟัง บ้างก็ ชมย้อนหลังบ้างก็เข้ามาชมรออย่าง ตั้งอกตั้งใจเตรียมสมุดปากกาไว้ เพื่อจะจดสาระดีๆเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน กับทุกๆท่านคือตอนนี้เรารู้แล้วว่า 1 ทุ่ม 30 หรือทุ่ม25 26 7อย่างเนี้ยก็คือก็จะมาเตรียม พบกันทางเพจวัดคีรีวงศ์เพื่อมาจัดสาระดีเกร็ดความรู้เกร็ดภูมิปัญญาเพื่อจะเอาใช้เป็นประโยชน์ ในครัวเรือนในชีวิตประจำวันของเรายามที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย ยามที่เรา ประสบปัญหาเกิดติด โรคภัยไข้เจ็บเบื้องต้นก็ใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือนซึ่ง เราทำผ่านมาแล้วทั้งหมด11ตอนคืนนี้เป็นคืน ตอนที่11ซึ่งสามารถรับชมได้ทางเพจวัดและเฟซบุ๊ก พระมหาขวัญชัยและก็เพจวัดคีรีวงศ์และก็ใน YouTube พระมหาขวัญชัยวัดคีรีวงศ์อย่างเนี้ยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเทียนพรรษาและก็หญิงบวกช่วยแล้วก็ท่านผอ.วิทยาลัยการอาชีพบางสวน ในการจัดทำพาลงไปเพราะอาตมาก็ทำไม่เป็นหรอกโยมนะคืนนี้บรรยากาศก็ ท่ามกลางธรรมชาตินะจะไปทำในป่าก็ไม่ไหวโยมอยากจะพาไปดูสมุนไพรจริงๆก็ลำบากตอนกลางคืนก็อาการหลังนี้ มันก็ดำเนินการในการจัดสร้างไว้ก็จะใช้เวลาอีกไม่เท่าไหร่ก็คงจะเสร็จเพราะได้ความอนุเคราะห์ร่วมแรงร่วมใจจากญาติโยมทั่วไปที่ช่วยเหลือ ก็ขอเจริญพรญาติโยม ทุกท่าน69ท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะ ดู background แล้วดูด้านหลังแล้วอาจจะมืดไปหน่อยนะอยากตกใจนะเพราะว่าเปลี่ยนสถานที่คือพามาชมบรรยากาศ ที่ สถาน โรงสมุนไพรภูมิปัญญาที่กำลังก่อสร้างอยู่นะตามข้อตกลงคืนนี้นะเรา จะมาพูดถึงคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ประจำเดือนนะ ไม่ว่าจะเป็น เด็กวัยรุ่น คน ผู้สูงวัยหรือคนที่อยู่ในวัยทอง นะวัยทองที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลือด มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนประจำเดือนนะมันหมายความว่ามันมาทุกเดือนพอมาทุกเดือนรวมแล้วมันก็จะกลายเป็นประจำปีนะโยม ก่อนอื่นก็จะพูดถึง คนที่มีปัญหาอาการดังต่อไปนี้ ฟังจดจำให้ดีว่าคนที่มีปัญหาอาการดังต่อไปนี้ คือ อยู่ในวัยที่มีประจำเดือนครั้งแรก อยู่ในวัยกำลังจะหมดประจำเดือน บางก็กินยาคุมกำเนิดมีความผิดปกติของฮอร์โมน ของร่างกายซึ่งจะพบมากในบุคคลที่อ้วนหรือผอมเกินไป มีการผิดปกติของ ประจำเดือนที่มาน้อย ประจำเดือนที่มามากบ้างมากระปิกระปอยบ้างเป็นปัญหาในชีวิตประจำวันสำหรับสุภาพสตรีทั้งหลายซึ่งเป็นปัญหา บางครั้งก็กินยาพอนสแตมแก้ปวดบ้างบางครั้งก็กินยาแก้ อาการปวดต่างๆนานาเวลามันปวดประจำเดือนมันน่าสงสารมากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคืนนี้ก็เลยเอาสาระดีๆมันมี2ประเด็นก็คือ ประจำเดือนมาน้อยกับประจำเดือนมาไม่ปกติ ประจำเดือนมาน้อยอาการประจำเดือนมาน้อยคือมากับปีกระปอย เกิดจากหลายสาเหตุ นะหลายสาเหตุก็คือเป็นมีประจำเดือนครั้งแรกบ้างเกิดจากการจะหมดประจำเดือนบ้าง เกิดจากการกินยาคุมกำเนิดบ้างเกิดจากการผิดปกติของฮอร์โมนบ้าง ในร่างกายบ้าง เกิดจากการอ้วนเกินไปบ้างผอมเกินไปบ้างเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ น้ำเย็นไม่ควรรับประทานพวกหมักดองน้ำเย็นไม่ควรรับประทานเพราะมันจะแสลงเลือดที่มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือน ประการที่หนึ่งนะจ๊ะโยมประการที่หนึ่งก็เจริญพร80ท่าน เจริญพรโยมพริกแกงเผ็ดนมัสการครับพระอาจารย์อาจารย์แขกเจริญพรจ้ะจดไว้เอาไปใช้ใครที่ประกอบอาชีพอยู่ที่ มีคลินิกเป็นของตัวเองหรืออยู่ทางบ้านก็ทุกคนถือว่าเป็นเจ้าของสมุนไพรไทยเป็นรากเหง้าเป็นสมบัติของทุกคนอาตมาแค่มาบอกกล่าวเรื่องเกล็ดยาภูมิปัญญาที่โบราณอาจารย์เขาทำไว้เป็นประโยชน์แก่ลูกหลานแล้วตกทอดมาถึงเรานะอันที่หนึ่งนะอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่ง สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนน้อยเราก็จะให้ดูกันอีกนะโยมให้ดูกันอีกอันนี้ก็ขิงอีกนะ ขิงอีก มองเห็นไหมโยมทางบ้านเป็นยังไงบ้างแสงสีเสียง ตอบรับด้วยนะว่าทางบ้านเป็นยังไงบ้างแสงสีเสียงนะโยมนะเพราะว่าอาตมาใช้สถานที่อาคาร บน อีกหลังหนึ่งที่กำลังก่อสร้างอยู่เพื่อจะให้บรรยากาศนะจ๊ะโยมนะ บรรยากาศคงจะดีนะจ๊ะโยม ประการที่หนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาประจำเดือนมาน้อยเอาขิง นะ เอาขิงเนี่ยขิงสดขิงแก่ที่อยู่ในท้องตลาดนะ เราจะมาพูดถึงเรื่องขิงเพราะว่าเข้าเกี่ยวกับเกล็ดยาหลายโรคโยมที่ผ่านมาว่าเนี่ยขิงเนี่ยเข้าเกือบทุกคืนเลยวันนี้วิธีการใช้ขิงก็แตกต่างกันจาก คืนที่ผ่านมาเอาขิง ขิง แก่และสดแบบนี้นะโยมขิงแก่และสดแบบนี้นะเอาเท่านี้นะ มาล้างให้สะอาด นะ เอามาล้างให้สะอาด เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็ฝานบางๆหั่นบางๆนะ หั่นบางๆ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย ก็พาไปต้ม หม้อสแตนเลสหรือหม้อเขียวเติมน้ำทั้งหมด3แก้วกาแฟ เติมน้ำทั้งหมด3แก้วกาแฟ ต้มจนเดือดนะต้มจนเดือด เมื่อต้มจนเดือดเสร็จเรียบร้อยกรองเอาแต่น้ำมาทั้งหมดนะกรองเอาแต่น้ำมันจะได้พอหลังจากเราต้มแล้วจะเหลือกี่แก้วก็แล้วแต่นะโยมนะ ก็กรองแล้วก็พามาใส่แก้วกาแฟตั้งเรียงไว้อาจจะได้แก้วครึ่ง2แก้วหรืออาจจะไม่ถึง2แก้วก็แล้วแต่นะจ๊ะ โยมให้เอา ไว้1แก้วกาแฟ ที่เหลือเอาไปเททิ้งนะที่เหลือไปเททิ้งนะโยม ที่เหลือเอาไปเททิ้งคือหมายความว่าเราใช้ขิงเนี่ยสดแก่เนี่ยนะหนึ่งแง่งเนี่ยแบบนี้ล้างให้สะอาด หั่นบางๆแล้วก็ต้มน้ำ3แก้วให้เดือดแล้วก็กรองเอาแต่น้ำใส่แก้วกาแฟตั้งไว้จะได้กี่แก้วก็ช่างมันไม่เป็นไร ก็ให้เอา ไว้เพียง1แก้วที่เหลือก็พาไปเทที่โคนต้นไม้หลังจากนั้นรอให้อุ่น แล้วก็ รอให้อุ่นแล้วก็แบ่งรับประทาน เช้าครึ่งแก้วกาแฟเย็นครึ่งแก้วกาแฟนะ หลังอาหารเช้าครึ่งแก้วกาแฟ หลังอาหารเย็นครึ่งแก้วกาแฟ สามารถที่จะดูแลเกี่ยวกับผู้ที่มีปัญหาประจำเดือนมาน้อย สำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนมาน้อยคือมากระปิกระปอย อาการปวดนะปวด ประจำเดือนครั้งแรกบ้างประจำเดือนใกล้หมดบ้าง บางท่านก็มีปัญหาเกี่ยวกับการกินยาคุมกำเนิดบ้างปวด ความผิดปกติฮอร์โมนของร่างกายต่างๆเนี่ยขิงตัวเดียวเนี่ยนะโยมเป็นเกล็ดยาภูมิปัญญาของหมอโบราณที่เขาทำไว้นะจ๊ะโยมเข้าใจนะเจริญพรนะเสียงชัดเจนดีค่ะสาธุอนุโมทนานะดีค่ะ เจริญพรทุกท่านจำและก็จดไว้นี่คือสำหรับ ขิง ในการต้มรับประทานเกี่ยวกับประจำเดือนมาน้อย <coughs> ถ้าไม่มีขิง ถ้าไม่มีขิงในกรณีที่ไม่มีขิงนะจ๊ะโยม ก็เราก็จะมีวิธีการอีกวิธีหนึ่ง เกล็ดอันที่สองคือใช้ต้นแก่นของฝางเนี่ยแก่นของฝางพอต้มแล้วน้ำจะเป็นสีเลือดเลยสวยงามแก่นของฝาง ทั้งหมดเนี่ยนะจ๊ะโยมเอา20กรัมนะเนี่ยแก่นของฝางเนี่ย20กรัม เนี่ยโยมอาจจะรู้จักนะทุกคนรู้จักไปร้านขายยาสมุนไพรก็ได้ เลือกเอาถ้าไม่มีฝางก็เอาขิงถ้าไม่มีขิงก็เอาฝางโยมก็เลือกเอาที่ง่ายแต่อาตมาขอแนะนำว่าเอาที่อยู่ในครัวเรือน ที่เราพูดเนี่ยเอาอยู่ในครัวเรือน เอาแก่นฝางเนี่ยหนัก20กรัม นะ หนัก20กรัมเติมน้ำ3แก้วเหมือนเดิมต้มกับน้ำ3แก้ว เมื่อต้มกับน้ำ3แก้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ใส่ น้ำ มะขามเปียก2ช้อนโต๊ะ แก่นฝางหนัก20กรัมต้มกับน้ำ3แก้วให้เดือด หลังจากนั้นแล้วก็ใส่เนื้อมะขามเปียก2ช้อนโต๊ะ เมื่อใส่น้ำมะขามเปียก2ช้อนโต๊ะต้มอีกสักพักหนึ่ง เมื่อต้มอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ยกลงมาจากเตาไฟตั้งให้เรียบร้อยให้หายให้เย็นก่อน ให้เย็นก่อน ให้รับประทาน หลังอาหารเช้า1แก้วเป๊กหลังอาหารเย็น1แก้วเป๊กจะช่วยเรื่องประจำเดือนมาน้อยนี่เกร็ดที่2นะ บางท่านก็ ใช้ ขิงที่อาตมาว่าแล้วแต่สะดวกนะจดไว้เผื่ออะไรมันที่หาง่ายในครัวเรือน ก็เราไปซื้อมาเก็บยกไว้ได้ฝางแก่นฝางที่ร้านขายยาสมุนไพรนะเนี่ยเป็นมัดมัดอย่างเนี้ยชั่งให้ได้20 กรัม น้ำ3แก้วต้มให้เดือดยกลงมาเติมเนื้อมะขามเปียก2ช้อนโต๊ะแล้วก็ ต้มให้เดือดอีกสักพักแล้วยกลงมาแล้วก็กรองเอาแต่น้ำให้เรียบร้อยแล้วก็รับประทานหลังอาหารเช้า1แก้วเป๊กหลังอาหารเย็น1แก้วเป๊กจะช่วยเรื่องประจำเดือนมาน้อยนี่สำคัญนะโยมเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับท่านผู้ สุภาพสตรีที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาน้อยนี่คือประจำเดือนมาน้อยนะโยมต่อไป เราท่านทั้งหลายก็ขอเจริญพร114ท่านที่ ให้ติดตามรับฟังแล้วก็จดสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยตอนที่11กับศูนย์เรียนรู้สมุนไพรวัดคีรีวงศ์50 หมู่ 9 ตำบลบางพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรได้ยินเสียงแปลกๆแทรกเข้าไปอย่าตกใจโยมเป็นเสียงนกยูงที่วัดมีนกยูงเยอะนะ เป็นเสียงนกยูงเอาต่อไป คนที่มีปัญหาดังต่อไปนี้ฟังให้ดี คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการดังต่อไปนี้ หนึ่งน้ำหนักเพิ่มหรือลดลงมาก น้ำหนัก ลดหรือเพิ่ม มากออกกำลังกายเกินไปก็ดีใช้ยาคุมกำเนิดมากไปก็ดีมีปัญหาเกี่ยวกับอุ้งเชิงกรานก็ดีมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกก็ดี ประจำเดือนจะมาไม่ตรงกัน ประจำเดือนจะมาไม่ตรงกันแต่ละเดือนสาเหตุดังต่อไปนี้เป็นอาการของประจำเดือนมาผิดปกติ คืออาการประจำเดือนที่มาไม่ตรงกันของท่านสุภาพสตรีนะโยม เป็นอาการของคนที่มีประจำเดือนที่มาไม่ตรงกันของแต่ละเดือนเกิดจากหลายสาเหตุโยมเกิดจากหลายสาเหตุบ้างก็คือน้ำหนักเพิ่มขึ้นบ้างเกิดจากน้ำหนักลดลงบ้างผิดปกติออกกำลังกายมากเกินไปบ้างใช้ยาคุมกำเนิดผิดปกติบ้างมากเกินไปหรือมีปัญหาเกี่ยวกับอุ้งเชิงกรานมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกบ้างรังไข่บ้างอาการดังต่อไปนี้คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนมาผิดปกติเพราะฉะนั้น ถ้าโยมประสบปัญหาแบบนี้เราควรจะทำอย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้อง ใช้และต้องหาในครัวเรือนทุกบ้านทุกท่านนะทุกบ้านทุกท่านจะต้องเตรียมหาไว้ก็ขอเจริญพร132ท่านที่ให้เกียรติรับฟังและก็ตั้งใจจดอยู่ทางบ้านอย่างดีเลย ประการที่หนึ่งจดไว้เกล็ดยาสำหรับประจำเดือนมา ไม่ปกตินะ มาไม่ปกติ หนึ่ง ใช้ ต้นบานไม่รู้โรย ใช้ต้นบานไม่รู้โรยดอกสีขาว ใช้ต้นบานไม่รู้โรยดอกสีขาว ทั้งห้าเลยโยม ทั้งห้าเลย ต้นบานไม่รู้โรยดอกสีขาวทั้งห้าถอนมาทั้งห้าเลยทั้งต้นใบรากเหง้าถอนมาล้างให้สะอาดนะ ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นแล้วก็เอามือจับอย่างนี้ขึ้นมาหนึ่งกำมือนะจับมันมือ แล้วก็ใส่น้ำ ครึ่งลิตร นะ ใส่น้ำครึ่งลิตรต้มให้เดือดโยม ต้มให้เดือด ต้มให้เดือดนะโยมเดี๋ยวค่อยโทรมานะจ๊ะโยมเดี๋ยวค่อยโทรมา ต้มให้เดือด นะ ยังมีโทรเข้าอยู่ไหม นั่นเหรอ ไม่กดสีแดงกดออกเด้อ เดี๋ยวนะโยมขออภัยนิดนึง นะมีโทรศัพท์เข้ามา ได้ยัง โอเคนะโยมเดี๋ยวค่อยโทรมานะจ๊ะโยมเดี๋ยวค่อยโทรมานะจ๊ะ เอาต่อนะโยมเดี๋ยวกำลังจดติดพันอยู่ ต้นบานไม่รู้โรย ดอกสีขาวทั้งห้าถอนมาล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นแล้วก็หยิบมาหนึ่งกำมือใส่ในหม้อสแตนเลสแล้วก็ใส่น้ำครึ่งลิตร ทำไมเป็นอะไร
โทรเข้ามาครับ
เดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะโยมเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะโยมใส่น้ำครึ่งลิตรต้มให้เดือดแล้วกรองเอาแต่น้ำ ยกไว้ ให้รับประทาน3 เวลา ให้รับประทาน3 เวลาเช้าเที่ยงเย็นครั้งละ1แก้วกาแฟ ครั้งละ1แก้วกาแฟนี่สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนมา ไม่ ปกติ สำหรับเกล็ดยาที่หนึ่งเกล็ดยาที่หนึ่งนะ อันที่สองนะจ๊ะโยมอันที่สอง ใช้ใบมะนาว ใบมะนาว108 ใบ เอาใบมะนาวล้างให้สะอาดมานับมาได้108 ใบ2ใบมะกา12 ใบ ใบมะกา12 ใบ3มะกรูด3 ผล3 ลูกนะจ๊ะทั้งหมดเลยได้มาเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มะกรูดก็ผ่าทั้ง3 ลูกมะนาวก็ล้างให้สะอาดใบมะกาก็12 ใบ ล้างให้สะอาดก็นำไปใส่ภาชนะหม้อสเตนเลสหรือหม้อเขียวเสร็จเรียบร้อย เติมน้ำไป1 ลิตรนะจ๊ะโยม เติมน้ำไป1 ลิตร เติมน้ำไป1 ลิตร เพื่อ เติมน้ำเพื่อให้มันเดือดนะจ๊ะโยมเติมน้ำไป1 ลิตรต้มให้เดือดประมาณ20 นาทีหลังจากนั้นก็ยกลงมาแล้วก็กรอง เอาไว้แต่น้ำ ให้รับประทานนะโยม ก่อนรับประทานเนี่ยครั้งละ1 แก้วกาแฟ วันละ1ครั้ง รับประทาน1แก้วกาแฟวันละ1ครั้งหลังอาหารให้เติมน้ำผึ้งเล็กน้อยนะโยมเติมน้ำผึ้งเล็กน้อย ให้เติมน้ำผึ้งเล็กน้อย อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนมาไม่ปกติ เกล็ดที่2นะเกล็ดที่2อันนี้ถ้าว่ามันหายากก็โยมก็ไปทำเกล็ดที่1เอาต้นบานไม่รู้โรยดอกสีขาวทั้ง5นะเอาเกล็ดอันที่3เกล็ดที่3นะโยมที่อยู่ทางบ้านตั้งใจนะโยมเดี๋ยวค่อยโทรมานะจ๊ะโยมเดี๋ยวค่อยโทร ใช้ใบมะนาว ใช้ใบมะเกล็ดความรู้ที่3ใบมะนาวทั้งหมด7ใบนะเกล็ดที่3นะจ๊ะ ใบมะนาว7ใบ ต้มกับน้ำ2แก้ว ใบมะนาว7ใบ ใบมะนาว7ใบต้มกับน้ำ2แก้วกาแฟ ใบมะนาว7ใบต้มกับน้ำ2แก้วกาแฟจนเดือด จนเดือด จนเดือด รับประทานเอากรองก่อนกรองให้สะอาดเอากรองให้สะอาดใบเอาออกก่อนรับประทาน ก่อนอาหารเช้า1แก้ว ก่อนอาหารเย็น1แก้ว นะอันนี้ง่ายๆใบมะนาวที่อยู่ข้างบ้านเรานะใบมะนาว7ใบ ต้มกับน้ำ2แก้วกาแฟจนเดือดกรองแต่น้ำนะต้ม2แก้วจนเดือดกรองแต่น้ำก็คือเรารับประทานก่อนอาหารเช้า1แก้วกาแฟก่อนอาหารเย็น1แก้วกาแฟ นะพอหมดก็ทำมาอีกพรุ่งนี้ก็ทำมาอีกถ้ามันไม่พอก็ทำมาอีกโยม ทีนี้ก็ต้องสรุปก่อนว่าการทำเกล็ดยา เกล็ด ยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านทุกครั้งจะต้องทำการเสก คือเตรียมยาทำต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งแล้วก็พนมมือแล้วก็ตั้งนะโม3จบแล้วก็อาราธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อาราธนาคุณปู่ชีวกหมอโกมารพัฒน์ และจงปัดเป่าโรคาพยาธิที่ข้าพเจ้าเป็นอยู่มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนมาน้อยมีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนมาผิดปกติก็อธิษฐานแล้วก็เป่าลงไปทุกครั้งออกชื่อนั่นนี่คือเกล็ด